Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นานๆจะได้ลงภาพลงคลิป <laughs> นะคะ สักทีหนึ่ง นี่ก็ปีใหม่มาหลายวันแล้วค่ะ เพิ่งจะมีเวลาว่างก็วันนี้แหละค่ะ มุมสวนหย่อมของคุณครูนะคะ คุณครูน้ำใจก็ได้จัดเป็นมุมคริสต์มาสนะคะ จัดเป็นมุมคริสต์มาสไปหาดอกไม้นะคะ สัญลักษณ์ของคริสต์มาสนะคะ มาประดับตรงนี้ค่ะ มาประดับมุมนี้นะคะ ก็ต้องขอ Merry Christmas ย้อนหลังนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ชาว YouTube นะคะ คุณครูน้ำใจเพิ่งจะมีเวลาว่างวันนี้ละค่ะนะคะ ก็จะนำต้นไม้ดอกไม้สวยๆมาให้ชม นี่ตั้งใจจัดมุมต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะคะค่ะสำหรับมุมนี้นะคะครูก็ได้ทั้งคริสต์มาสสีแดง แล้วก็คริสต์มาสสีชมพูนะคะ ปีนี้ได้มา4ต้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านนะคะ จงโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเงินใช้อย่าได้ขาดมือนะคะ มีเงินใช้อย่าได้ขาดมือนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย see you again next time แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ